ถุงเนสกาแฟ
ใส่ใส่ถุงครับ
ใส่ถุง เนสกาแฟไม่ใส่ครีม
อ๋อโอเค
หวานปกติหรือเปล่าคะหรือหวานน้อย
แล้วก็คือแก้วหนึ่ง
ลูกสาวนี่หวานน้อยใส่นม ของน้ำแข็งใส่ เขาเอาแก้วลายลายทำไมไม่เอาลายไม่งง
เอ้า อืมอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่ง
น้องไม่ใส่ครีม
แฟพี่เขาด้วยนะ ได้เลยครับอ่าลูกสาวได้แล้วจ้า ขอบคุณครับ
เอาใส่ถุงนะครับ
ครับเดี๋ยว
ของพี่เขาใส่
ให้พี่เขาก่อนครับ
ไม่ได้ของพี่เขาแหละ
พี่เขาก็ใส่ถุงอ่ะ
ก็เปิดตักน้ำแข็งมาเดี๋ยวเขาใส่
อันนี้ของใครเนี่ย
อันนี้ไม่ใส่ครีม
อ๋อ แฟไม่ใส่ครีม
นี่
ได้ครับ
จอเลยนะคะ
จอดไหมครับจอดเลย
ยังครับ
ยังยังยัง
ยังยัง
ยี่สิบห้าบาทครับ ครับผม
เลยค่ะ
แบงค์ห้าสิบทอนยี่สิบห้าขอบคุณนะคร
น้องจังเลย
ขอบัคุณครับ
บครับผม
ตักเป็นติ่ม
ได้แล้วครับผม ให้พี่ครับ
เอาหลอดนั่นเด้อนะ
ดอดครับ
เขาบอกเอาหลอดให้เด้
<laughs>
แล้วก็งานกลับมาอีก
ยาวมากครับ
เอองามมาเอาอีกกับมี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันศุกร์ฝนตก หยุดตกแล้ว ลูกค้าก็หยุดหลายวันด้วยครับ ประกาศหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ บางออฟฟิศเพิ่มวันอังคารอีกวันหนึ่ง แม่ค้าข้าวแกงข้างๆก็นั่ง กด subscribe ให้อยู่ <laughs> เงียบแซวแซว แซวแม่ค้า สวัสดีครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชา สหรัฐอเมริกาตะวันออกตะวันตกครับญี่ปุ่นเกาหลี เพื่อนๆชาวไทยเราครับที่ไปมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ กรุงเทพมหานครครับเขตสะพานสูงวันหยุด ค้าก็มาเรื่อยๆ ไม่เหมือนวัน ทำงานปกติ ก็เลยมีเวลา คุยนิดนึง <laughs> ไปไปดูสภาพข้างนอกกันไหมฮะเนี่ยรถโล่งๆ ไปดูกันครับ เป็นรถสองแก้ว จ้า อ้าวนู่น ไปแล้ว ได้แล้วครับ ครับผมรอด้วยครับรอด้วยครับพี่ ลูกสาวอะไรดี
จะเอาน้ำเย็นใส่ถุงถุงนึงค่ะ
นมเย็นใส่ถุงจ้า
ค่ะเดี๋ยว
อืม
<coughs>
หวานโคตร
เอาโอวัลตินสองแก้วแล้วก็นมเย็นอีกแก้วหนึ่งค่ะ
นมเย็นหนึ่งแก้วหนึ่งถุงแล้วก็โอนตินสองจ้าค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้า
จ้าจ้ายังจะหน่อยที่ อันนี้หนูยังลืมเหมือนหนูออก
โอกินสองนมเย็นหนึ่งถุงหนึ่งแก้ว
ไม่อันนี้ของพี่นุชตักกาแฟลงไปแล้วอันนี้ เอา
แล้วพี่นุชก่อนจ้า
ลอง
มา
อันนี้คือ
แปดมาแล้วจ้า
น้องโรงพยาบาลนั้นเสื้อสีชมพูไปคนนั้นอ่ะใช่ไหมพร
อ่า
เขาถามว่าพี่วันส่งน้ำไหมโอ้พี่วัน <laughs> นางอ่ะรู้ดีว่าพี่ไปไหนไม่ได้
จะส่งอยู่ครับอ๋อได้เลย
แก้สวยๆไม่ให้
จ้า สาวนี่ใส่แก้วใส่แก้วนี้ดีกว่าสวยดี เอาสาว
ถามเขาก็ได้ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวนะลูกนั่งก่อนนะพี่วันทำให้
จ้านั่งก่อนได้ไหม จ้าไฟเย็น จ้าแบงค์ร้อย ขอบคุณครับหลอดด้วยนะหลอดหลอดหลอด
ขอบคุณนะคะ
นะ
อ้าวเห็นไหมน่ะ
พรุ่งนี้หนูหยุดปะเนี่ยวันเสาร์
ไม่ไม่ไม่
ไม่หยุดพี่วันก็ไม่หยุดนะ อ่าพรุ่งนี้ก็มาได้
<laughs> น่าจะรถไม่ติดหรอกช่วงเนี้ย
จ้า
โอเคแม่
สาวใส่แก้วนี้เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ อ่า
ถ้าวันไหนรีบก็ใส่แก้วใส่
ถามมาอยากเอาเลย ถามว่าจะเล่นอะไรมันอันนี้นะหมดไปคือเอาอะไร
ก็โดนเป็นพิษ
ชิม
นะ
จ้ะ
โดนติดของใส่ผม
แล้วเนี่ย ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วแต่นี่อย่างเดียว นี่นมเย็นถุงหนึ่ง
หวานเลยนะเนี่ยนมเย็น คือเข้มเลย
นี่นมเย็นจ้า แก้ว เดี๋ยววันตินสองจ้า
ไม่ใช่
มันออกไม่เหมือนเรา
นี่นะ
ฝาเอาไว้แล้ว
จ้าวันติน แก้วสวยวันตินสอง จ้า หกเจ็ดแปดสิบห้าบาทขอบคุณนะครับจ้า ได้ดีจ้า
กินยังนี่ล่ะ เอา
เอาแดงมะนาวค่ะ
แดงมะนาวบักนาวบ่มี
มะนาวไม่มีจ้า
บักนาวแพง
เอาแดงโซดาก็ได้ค่ะ
จ้า
จ้า
บักนาวอยู่ดีๆขึ้นโลตั้งร้อยยี่สิบ
โอ้ ก็เป็นแนวน่ะ
จากที่ซื้อว่าห้าสิบบาท
โอ้
ท่านผู้ชม
จากที่ว่าช่วงนั้น
ก่อนหน้ามะนาวโลห้าสิบ
อืม
ผ่านไปสามวันขึ้นเป็นโลละร้อย
สามโลร้อยพี่วันก็ซื้อ
โห
อืม
แพง
คืนนี้ยังกระดกกระเดี่ยวนะ ขายน้ำแก้วละยี่สิบบาท
มะนาวแพงครับมะนาวแพง
พรไปใส่บาตรหลวงตา
ครับได้เลยครับ ใส่บาตรแป๊บนึงนะครับ วันหยุดแต่ไม่หยุดนะครับเพื่อนๆขนมยี่สิบบาท ร้านพี่วัน เหลือกี่ห่อเนี่ย สามสี่ห้ายี่สิบบาทครับ กาแฟร้านพี่วัน
แข็งแข็ง
ไม่หยุดนะครับหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ เปิดทุกวันครับตีห้า พร้อมเสิร์ฟลูกค้า ดูไหมคะ นั่นแน่
ไม่ขาดขี้ขาดแล้ว
แม่ค้าขี้คานแม่ค้าบอก
ค้าเหนื่อยก็ขี้เกียจจะเลิกขายแล้วใครจะมาเซ้งร้านก็มาเอาเลยนะ
บาย
สปอนมันเลี้ยงละ
ร้านพี่วัน
เหนื่อย
ปากซอยรามคำแหงร้อยสิบสองครับ
เกียจตื่นตีสี่ทุกวันแล้ว
ที่วิน ครับบรรยากาศที่ร้านรามคำแหงร้อยสิบสอง รถโล่งครับวันนี้วันหยุด
ว่า
รถในหมู่บ้านก็โล่ง เพื่อนๆที่วินผมก็นิ่งครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ บนสะพาน <laughs> นี้สะพานลอยข้าม ร้อยสิบสองนะครับสะพานลอยใต้ ดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือถนนรามคำแหงนะครับฝั่งขาเข้า ปากซอยรามคำแหงร้อยสิบสองครับ วันหยุด บรรยากาศรถราก็เริ่มทยอยมานะครับ อันนี้ฝั่งจากมีนบุรีครับนี่มุ่งหน้าเข้าสู่บางกะปิ ครับ อันนู้นไปมีนบุรีก็ โล่งๆ นี่ครับ อันนี้มุ่งหน้าแยกบางกะปิครับเข้าสู่บางกะปิ รถไฟฟ้ากำลังจะเสร็จ บรรยากาศสบายๆครับ อย่างนี้ถือว่า รถวิ่งสบายๆครับ ด้านล่าง ด้านล่างสะพานก็จะมี นะครับ ดอกไม้ นี่นะครับ ถนนรามคำแหงครับฝั่งขาเข้า วันหยุดครับสบายๆมุ่งหน้าจากบางกะปิมามีนบุรี ไปตามกันต่อครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินจิต <laughs> ดูบรรยากาศที่ร้านกาแฟครับแล้วก็ดูบรรยากาศ ถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้าครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ดูคลิป จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อัมพรพินจิตด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้กำลังใจกันเพื่อนๆทุกท่านครับ ชาว YouTube ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ